การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 พระราชทานแก่องคมนตรี โรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์ ตั้งอยู่บ้านวังน้ำขาว หมู่ที่ 3 ตำบลดงมะทองใต้ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ขับเคลื่อนการศึกษาโดย นายอภิรัตน์แสงลี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 21 คน
คุณธรรมจริยธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเลิศล้ำภูมิทัศน์งดงาม ชุมชนร่วมพัฒนา
โรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์ ได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามยุทธศาสตร์การดำเนินงาน 5 ด้านดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์ ได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ได้จัดทำประกาศห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกภาคเรียน และมอบรางวัลหน้าเสาธง ได้ดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตาม 7 มาตรการ โดยบูรณาการในกิจกรรมการเรียนการสอน และกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ร่วมกับโรงเรียนเครือข่ายและชุมชน จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด ได้แก่ โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โครงการส่งเสริมศักยภาพด้านดนตรี กีฬา ศิลปะและอาชีพ ค่ายภาวะผู้นำ การอบรมนักเรียน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ ควบคู่คุณธรรม มีความพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี 2. มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์ จัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการสุ่มตรวจปัสสาวะนักเรียน มีการคัดกรองนักเรียนในทุกภาคเรียน มีการรายงานสภาพการใช้สารเสพติด ผลการดำเนินงานดังกล่าวพบว่า นักเรียนโรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์ ปลอดยาเสพติด 100% 3. มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์ มีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านโคกสง่า โรงพยาบาลพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต และสถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านม่วง นอกจากนี้ยังได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เพื่อให้คำปรึกษาและคำแนะนำสำหรับนักเรียนที่มีปัญหา 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์ มีตู้แดงเสมารักษ์ และเพจเฟซบุ๊กโรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์ เพื่อรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข มีชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด เพื่อให้ความรู้เรื่องภัยของยาเสพติด และจัดกิจกรรมรณรงค์ต่างๆ เพื่อเป็นการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์ มีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โครงงานห้องเรียนสีขาว ชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติดและอบายมุข คลินิกเสมารักษ์ ตู้แดงเสมารักษ์ มีการจัดทำ MOU ในการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข กับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำหน่วยงานชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านโคกสง่า องค์การบริหารส่วนตำบลดงมะทองใต้ โรงพยาบาลพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต และสถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านม่วง มีการจัดกิจกรรมต่างๆร่วมกัน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ความเป็นพลเมืองที่ดี มีจิตสาธารณะ มีการกำกับติดตามประเมินผล และรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ทราบ ผลจากการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์ มีผลปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ คือ มุ่งเน้นการสร้างภูมิคุ้มกันทางร่างกาย และจิตใจให้กับนักเรียนทุกคน ภายใต้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่มีความเข้มแข็ง และมีความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยนวัตกรรม ชุมชนเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข กล่าวคือ การเปลี่ยนห้องเรียนเป็นคุ้มบ้าน และเปลี่ยนโรงเรียนเป็นชุมชน ที่ทุกคนมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน สมาชิกในคุ้มบ้านมีกิจกรรม ที่ทำร่วมกันในรูปแบบของโครงงาน กิจกรรมป้องกันยาเสพติดในห้องเรียน ทั้งระดับคุ้มบ้าน ห้องเรียน และระดับชุมชน โรงเรียน ภายใต้การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินกิจกรรมทุกขั้นตอน ได้ดำเนินการตามกระบวนการบริหารจัดการที่ปรับประยุกต์ขึ้น โดยใช้วงจรเดมมิง PDCA เป็นกิจกรรมพื้นฐานในการพัฒนาประสิทธิภาพ และคุณภาพของการดำเนินงาน ซึ่งประกอบด้วย 4 ขั้นตอนคือ Plan วางแผน Do ปฏิบัติ Check ตรวจสอบ และ Action การปรับปรุง ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญ ได้แก่ คุณภาพของเครือข่ายและการมีส่วนร่วม โรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์ ได้สร้างและพัฒนาเครือข่ายในสถานศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการดังนี้ 1. โรงเรียนบ้านหนองท่มท่ากระดัน 2. โรงเรียนบ้านหนองลาด 3. โรงเรียนบ้านซ่อมดู มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างครู นักเรียน มีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีแหล่งเรียนรู้และกระบวนการดำเนินงานภายในศูนย์การเรียนรู้ และมีการเผยแพร่ผลการปฏิบัติงาน โดยโรงเรียนในเครือข่ายเข้าศึกษาดูงานในศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผ่านเว็บไซต์โรงเรียน เพจเฟซบุ๊กโรงเรียน และจดหมายข่าวของโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์มีผลงานโดดเด่นที่เป็นประจักษ์และเป็นที่ยอมรับดังนี้ รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเงิน ปีการศึกษา 2558 ระดับทอง ปีการศึกษา 2565 รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยปีที่ 1 ปี 2566 รางวัลคะแนนพัฒนาการกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าระดับประเทศ ในการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ประจำปีการศึกษา 2565 รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 กิจกรรมการแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพ มิกมีเดีย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์ ขอกราบขอบพระคุณ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชน เครือข่ายสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่มุ่งพัฒนา แก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อเป็นภูมิคุ้มกัน และส่งเสริมเยาวชนไทยให้เป็นพลเมืองดี มีคุณภาพในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติสืบไป